มะ ไม่มีการประกาศเตือนภัย ไม่มีเสียงสัญญาณเตือนสึนามิ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นจากทางการแต่ชาวบ้าน หนีเอาไว้ก่อน จำนวนไม่น้อยนะฮะมาอยู่ที่ศาลากลาง
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยเนี่ยนะฮะน้องไบรท์ครับหลายคนชาวบ้านที่พูดคุยกับนักข่าวของเรา
อืม ค่ะ
ไม่รอเตือนแล้วล่ะฮะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน อพยพเก็บข้าวเก็บของเอาเท่าที่ทำได้เนี่ยนะฮะ ออกมา อยู่ที่ศาลากลาง
ใช่ยัง
บอกว่าตกใจกับสถานการณ์เพราะรับรู้ความรู้สึกได้ค่อนข้างมากกว่าเมื่อ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เก็บสิ่งของสำคัญพร้อมกับครอบครัวไปอยู่ศาลากลางเพื่อรอดูสถานการณ์ ถึงจะมั่นใจในระบบเตือนภัยของทางการแต่เพื่อความไม่ประมาท ไม่รอให้เสียงเตือนดังฮะเปิดแล้ว
อืมพอรับรู้ได้ปุ๊บพาตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเลยนะคะ
อย่างที่บอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะว่าสถานการณ์เมื่อวานนี้สับสนพอสมควร มีหลายคนที่อยู่ที่ภูเก็ตรู้จักมักคุ้นกันแจ้งเข้ามาเนี่ยนะฮะว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโกลาหลวุ่นวาย และปัญหาใหญ่ข้อหนึ่งก็คือรถติด
ค่ะ
เหมือนเช่นเคย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าจะมีปัญหาเรื่องกรณีของการเตือนภัยหรือการหลบภัยที่ภูเก็ต ปัญหาใหญ่จากสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทรกเอาไว้ตรงนี้เลย รถติดฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่าถนนหนทางมีปัญหาจริงๆ ผู้คนเยอะรถรามากมาย แต่ทีนี้เราย้อนกลับมา อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะสำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐเขารายงานแผ่นดินไหวซึ่งเป็น after shock ของลูก แปดจุดหก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยน้องไรฮะ เขาบอกว่า after shock ครั้งนี้เนี่ยมีความรุนแรง ห้าจุดสาม ริกเตอร์
เกิดขึ้นตอนบ่ายสามสี่สิบหกนาทีที่จุดศูนย์กลางตามเวลาท้องถิ่นนะคะนอกชายฝั่งตะวันตกทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราห่างจากเมืองบันดาอาเจไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณสักหกร้อยสิบสองกิโลเมตรในระดับความลึกประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยนะฮะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติแจ้งว่าเวลาเดียวกันเกิด ห้าจุดหก ของสหรัฐเขาบอกว่า ห้าจุดสาม
ค่ะ
แต่นี่นะฮะ ผู้คนแปลกใจเพราะกรุงเทพไม่รู้สึก
อืม
นะ หาดใหญ่ไม่รู้สึก
ค่ะ
ทำไมภูเก็ตถึงรู้สึกณเวลานั้นซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ ทั้งที่มันก็ ห้าจุดสาม หรือ ห้าจุดหก ไม่ใช่ แปดจุดหก ทำไมสะเทือนแรงถึงภูเก็ตขนาดนั้น ในเวลาต่อมาครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจึงแจ้งนะฮะ ว่า ก่อนที่จะเกิดที่สุมาตราแค่สองนาทีหรือนาทีเศษๆไม่ถึงสองนาทีดี สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสี่สิบสี่นาทีนะฮะ เกิดแผ่นดินไหวบนบกขนาด สี่จุดสาม ริกเตอร์ บริเวณตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต แล้วก็แรงสั่นสะเทือนมีผลในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่านี่ฮะ
เกิดที่บ้านเราก่อนที่ภูเก็ตแล้วถึงจะเกิดที่สุมาตรานะคะ
สุมาตราสี่โมงเย็นสี่สิบหก
ค่ะ
ภูเก็ตสี่โมงเย็นสี่สิบสี่ โฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาคุณภูเวียงประคำบิน ยอมรับนะครับน้องไบร์ทฮะว่า
อืม
ก็ผิดปกติตอนนั้นเพราะ ทำไม ห้าจุดหก ถึงแรงขนาดนี้
ค่ะ
รู้สึกได้มากขนาดนี้ในภูเก็ต ผิดปกติ ธรรมดาแค่นี้ไม่ควรจะรู้สึก ก็เลยเอานักแผ่นดินไหวมานั่งคำนวณโดยไม่ใช้เครื่องเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ใช่ค่ะ คุณภูเวียงบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะ มันเกิดภาวะสับสน เพราะว่าตอนที่เกิดที่สุมาตราเนี่ยมันแค่ประมาณ ห้าจุดหก ริกเตอร์ ซึ่งแผ่นดินไหวแค่ ห้าจุดหก ริกเตอร์เนี่ยปกติแล้วที่ภูเก็ตจะต้องไม่รู้สึกอะไรเลย ก็แปลกใจนิดนึงว่าตอนที่เกิด แปดจุดหก ริกเตอร์เนี่ยคนภูเก็ตรู้สึกขนาดนั้น แล้ววันนี้ทำไมบอกว่ารู้สึกมากกว่า ก็เลยเอานักแผ่นดินไหวมานั่งคำนวณกันค่ะ ไม่ใช้เครื่องนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าก็พบว่าเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยศูนย์กลางมันเกิดขึ้นที่ภูเก็ตจริงๆด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เห็นว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหว แปด ริกเตอร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณภูเวียงบอกว่ามันอาจจะไปกระทบกับรอยเลื่อนทั้ง สิบสาม รอยของประเทศไทยด้วย คือดูจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เชื่อว่าสมดุลของมันเนี่ยถูกกระทบแน่นอน เพราะว่ารอยเลื่อนที่ภูเก็ตเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรอยเลื่อนที่เกาะสุมาตรา
อืมดีนะ ประเด็นสำคัญจะอยู่ตรงที่ว่า อันที่ตั้งข้อสังเกตแบบชาวบ้านไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะ เราจะไม่รู้เหรอว่าแผ่นดินไหวของใครของมัน
เออ
คือตัวจับแผ่นดินไหวของเราแถวแถวภูเก็ต มันไม่รู้เหรอว่าตอนสี่โมงเย็นสี่สิบสี่นาที มันไหวทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แล้วสี่โมงเย็นสี่สิบหกนาที ที่สุมาตราณเวลานั้น ชาวบ้านสับสนอันนี้เรื่องปกติ แต่นักวิทยาศาสตร์ที่นั่งทำงานอยู่ ไม่ควรจะสับสนนะ เพราะเวลามันต่างกันชัดเจน
ค่ะ
เกือบสองนาที
อืม
นะฮะ วัดที่ภูเก็ต ตัวจับสัญญาณมันควรจะมี
อืม
สี่จุดสาม ริกเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วทำไมในเวลานั้นจึงไปประกาศในนามศูนย์เตือนภัยว่า เป็นแผ่นดินไหวที่สุมาตรา หรือมันแยกไม่ออก อันนี้ตั้งข้อสังเกตแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะแยกออก
อืม
เพราะเวลามันไม่ตรงกันเป๊ะ
ใช่ แล้วศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหนมันน่าจะระบุได้ชัดนะคะ
ข้อต่อมาที่โฆษกของกรมอุตุบอกก็คือว่าเชื่อว่า แปดจุดหก ริกเตอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนคือ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย มันกระทบกับ สิบสาม รอยเลื่อนในประเทศไทยก็แปลว่าครั้งนั้น กรมอุตุโดยท่านโฆษกเชื่อว่าพอไหวปุ๊บ รอยเลื่อนในเมืองไทย สิบสาม รอยเลื่อนมันก็ขยับเขยื้อนไปด้วย และมันกำลังเสียสมดุล แต่ถามต่อไปว่าจะกระทบขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้
อืม
คุณภูเวียงนี่ก็บอกว่าไม่รู้
ค่ะ
รู้แต่ว่าสมดุลถูกกระทบแน่นอน นักข่าวถามไปถึงโน่นเลยฮะรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนแม่จันเนี่ยน้องไบร์ทครับ
ใช่ค่ะคุณภูเวียงเนี่ยบอกว่าทุกรอยเนี่ยเชื่อว่าได้รับผลกระทบกระเทือนหมดจากแผ่นดินไหว แปดจุดหก ริกเตอร์ที่ผ่านมาทีนี้พอสมดุลเสียมันก็เลยต้องมีการปรับตัวเนี่ยนะคะส่วนใหญ่มีความเห็นที่สอดคล้องแล้วก็ตรงกันว่าต่อไปนี้เราจะต้องเฝ้าระมัดระวังแถวแถวรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์อุทัยธานีขึ้นไปหรือแม้กระทั่งรอยเลื่อนแม่จันเนี่ยที่ได้รับพลังงานมาตั้งแต่ช่วงปีก่อนๆก็น่าจะได้รับพลังงานจากครั้งนี้เหมือนกันไม่อยากจะให้บอกว่ามันอยู่ไกลไปแล้วก็จะทำให้เราละเลยนะคะความจริงต้องจับตาดูเป็นไปได้ว่ามันจะเกิด
ท่านผู้ชมฟังดีๆตรงนี้นะฮะ คุณภูเวียงจากกรมอุตุเนี่ยบอกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแบบมีศูนย์กลางในประเทศไทยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่มีมาเรื่อยๆ ปีสองห้าสองหกเกิดที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะฮะ ห้าจุดเก้า ริกเตอร์ ปีสองหกนะฮะใหญ่กว่านี้ซะด้วยซ้ำไป รู้สึกได้ถึงกรุงเทพ ห้าจุดเก้า ที่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี รู้สึกได้ถึงกรุงเทพปีสองหก นะฮะ แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแบบมีศูนย์กลางในประเทศไทยที่แรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย หกจุดสี่ ริกเตอร์ ที่อุตรดิตถ์ นะฮะ ขณะเดียวกัน รอยเลื่อนบริเวณจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงา เรียกว่ารอยเลื่อนคลองมะลุยนะฮะ รอยเลื่อนคลองมะลุย
ค่ะ
ส่วนจังหวัดระนองจังหวัดชุมพรเป็นรอยเลื่อนระนองชุมพร ความจริงก็เกิดแผ่นดินไหวบ่อยแต่ไม่ค่อยแรง เคยอยู่ในระดับหนึ่งหรือสองหรือสามริกเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองมุมหนึ่ง ก็เคยเกิดขึ้นแต่ไม่ค่อยแรง แต่มองอีกมุมหนึ่งคราวนี้มันแรงกว่าที่เคยเป็นมา
อืม
คือหนึ่งหรือสองหรือสามริกเตอร์กลายเป็น สี่จุดสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ จุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันผิดปกติหรือเปล่า นักข่าวของเราไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นหนึ่งวานิชชัยนะฮะจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ท่านเป็นหัวหน้าโครงการลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวในประเทศไทย บอกนะฮะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยสี่โมงสี่สิบสี่นาทียี่สิบห้าวินาที ก่อนที่จะเกิดอาฟเตอร์ช็อคของลูกสุมาตราเนี่ยไม่ถึงสองนาที สี่จุดสาม ริกเตอร์ และถ้าดูจากแผนที่เดี๋ยวจะเห็นชัดเจนนะฮะ อาจารย์เป็นหนึ่งบอกค่อนข้างแปลกใจที่เกิดแผ่นดินไหวโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ต
ค่ะ
เพราะปกติแล้วภาคใต้ของประเทศไทยไม่ค่อยเกิดแผ่นดินไหวโดยตรงเท่าไหร่ นานๆจะเกิดครั้งหนึ่ง แต่ถึงกระนั้น พอดูขนาดความรุนแรง สี่จุดสาม ริกเตอร์ก็ยังถือเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก ไม่มีผลต่ออาคารสิ่งปลูกสร้างไม่มีผลอะไรที่เป็นนัยสำคัญของรอยเลื่อนที่มีอยู่ในประเทศไทย นะ สาเหตุเนี่ยคาดว่ายังไงน้องไบร์ท
อาจารย์เป็นหนึ่งคาดว่ามันมาจากรอยเลื่อนของแผ่นดินขนาดเล็กมากความยาวไม่กี่ร้อยเมตรค่ะไม่เกี่ยวกับการเกิด after shock ที่เกาะสุมาตรานะคะเพราะว่าการเกิด after shock เนี่ยจะเกิดในบริเวณ main shock หรือว่าจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกอาจารย์เป็นหนึ่งบอกถ้าย้อนไปดูแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยถือว่าอยู่ไกลจากประเทศไทยมากเป็นพันกิโลเมตรเลยเพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่บ้านเราเมื่อวานนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยมันไม่มีความเกี่ยวข้องกันแผ่นดินไหวครั้งนี้อาจารย์เป็นหนึ่งบอกเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไปดูตามสถิติก็จะพบว่าแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงประมาณสักสี่ริกเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่ทั่วโลกแล้วเคยเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะรวมประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ครั้งต่อปีด้วยซ้ำบังเอิญแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้มาเกิดที่ภูเก็ตแล้วก็เกิดในเวลาไล่เลี่ยกับ
นั่นแหละฮะ
after shock มันก็เลยเกิดความสับสนขึ้นมา
คำถามก็คือ ภาคใต้ของประเทศไทยถือว่าอยู่ในจุดเสี่ยงแผ่นดินไหวหรือเปล่าก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินแต่ว่าภาคใต้โดยตัวของมันเนี่ยไม่ได้เป็นจุดเสี่ยงเรื่องรอยเลื่อน
ค่ะ
เป็นจุดเสี่ยงเรื่องสึนามิ
อืม
คือไหวที่อื่นแล้วมีผลกระทบกับเรา
ค่ะ
แต่ตัวของภาคใต้เองไม่เคยเป็นประเด็นเท่าที่ผมทำข่าวมานะเป็นแต่ภาคเหนือภาคตะวันตกเนี่ยเป็นข่าวบ่อย อาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยนะบอกนะฮะว่าก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในจุดเสี่ยง
อืม
แม้ว่าจังหวัดภูเก็ตจะตั้งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนคลองมารุย ซึ่งเริ่มจากพังงา แต่รอยเลื่อนคลองมาลุยที่ว่านี้ก็ยังเป็นทุกถกเถียงในทางวิชาการว่า ยังมีพลังอยู่จริงหรือเปล่า จุดนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะความรุนแรง สี่จุดสาม อันนี้อาจารย์เป็นหนึ่งว่าอย่างนั้น
ค่ะ
แต่สำหรับผมหรือชาวบ้านทั่วไปแน่นอน สี่จุดสาม มันจะเป็นการ confirm หรือเปล่าหรือยืนยันหรือเปล่าว่ารอยเลื่อนนี้เนี่ย มีพลัง
อืม
นะ มีพลังหรือไม่ประการใด ผลเนื่องมาจากเรื่องนี้เนี่ยน้องไบรท์ฮะเมื่อวานนี้ภูเก็ต ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตสั่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบความเสียหายหลังจากได้รู้ว่าศูนย์กลางอยู่ในอำเภอถลางตำบลศรีสุนทร ของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ
ก็นี่ จะเห็นชัดนะฮะนี่ฮะภูเก็ต
เดี๋ยวดูภาพกราฟิกนะคะค่ะ
นะฮะ อันนี้คืออำเภอถลางนะฮะศรีสุนทรจะอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง ถ้าดูเนี่ยนะฮะคืออยู่ตัวของมันเลย ไม่ได้ไปเกี่ยวโดยตรงกับทางสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ไม่ใช่สึนามิ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แปดจุดหก ริกเตอร์ก็อย่างที่บอกไปแล้ว รอยเลื่อน ก็อยู่ในโซนนี้ ไปสำรวจดู เมื่อคืนนี้ล่าสุดเดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีสว่างคือเช้าวันนี้
ค่ะ
มีร้าวไปสิบเอ็ดหลังนะ
ใช่ค่ะก็มีรายงานเมื่อวานนี้ไปลงพื้นที่กันเนี่ยนะคะบ้านชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลศรีสุนทรเนี่ยเสียหายทั้งหมดสิบเอ็ดหลังคาเรือนคือจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นที่บริเวณข้างบ้านและในบริเวณบ้านตามแนวเสาเนี่ยก็จะมีรอยยาวๆอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเหมือนกันนะคะเจ้าของบ้านท่านหนึ่งบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านได้ยินเสียงสะเทือนดังครืนอย่างเงี้ยนะคะก็เลยตกใจวิ่งออกมานอกบ้านตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สำรวจว่าในบ้านเนี่ยมีรอยร้าวหรือเปล่าพอแรงสั่นสะเทือนมาสงบลงเพื่อนบ้านก็เลยมาเห็นแล้วก็บอกว่าเนี่ยข้างๆบ้านมันมีรอยร้าวนะก็เลยมีการแจ้งไปทางเทศบาลเนี่ยค่ะ
ครับ
เห็นว่าวันนี้จะเข้าไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ฮะ ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าห้าทุ่มสิบห้านาทีเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ที่ภูเก็ต มีการสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่ง ทีมงานกรุณาตรวจสอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาเขานิดนึงนะฮะท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาห้าทุ่มสิบห้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา มีอีกหรือเปล่า ถ้าไปถามมุมของอาจารย์ธนวัฒน์จารุพงศกุลจากจุฬา
ค่ะ
บอกนะฮะว่าแผ่นดินไหวซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ตจากรอยเลื่อนคลองมารุ่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามรอยเลื่อนที่มีพลังในประเทศไทย รอยเลื่อนนี้เคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด สามถึงสี่ ริกเตอร์มาหลายครั้ง แต่ รอยเลื่อนคลองมาลุยหรือคลองมาลุยที่ว่านี้เป็นรอยเลื่อนแขนงนะฮะ ปกติ จะมีขนาดความรุนแรงไม่เกินห้าริกเตอร์ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังเพราะ อาจจะไม่เป็นไปตามทฤษฎี
อืม
รอยเลื่อนคลองมารุยที่ว่านี้เนี่ยพาดผ่านตะวันออกของเกาะภูเก็ตเข้าไปในอ่าวพังงา รวมทั้งตามแนวคลองมาลุยคลองชะอุ่นและคลองพุมดวงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กระทั่งไปออกอ่าวบ้านดอนระหว่างอำเภอพุนพินกับอำเภอท่าฉางของจังหวัดสุราษฎร์ธานี รอยเลื่อนคลองมาลุยที่ว่านี้เนี่ยความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล นะฮะ แผ่นดินไหวตามแนวรอยเลื่อนคลองมาลุยที่ว่านี้มีรายงานว่าเคยเกิด สิบหกพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เกือบร้อยปีก่อน
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าปีก่อนเนี่ยนะฮะ ที่จังหวัดพังงา และด้านตะวันเฉียงตะวันตกเฉียงใต้นอกฝั่งภูเก็ตเมื่อ เจ็ด เมษายน ปี สองห้าหนึ่งเก้า และ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สี่สอง รวมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาปี สี่สอง แต่เข้าใจว่าคงจะไม่ถึง สี่จุดสาม ริกเตอร์ อย่างที่รู้สึกกันเมื่อวานนี้ นี่ฮะ โอ้โห ต่อไปคงต้องมอนิเตอร์แผ่นดินไหวกันเป็นรายวันแล้วล่ะหรืออย่างไร
ค่ะ